สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำปลาดุกทอดกระเทียมครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ จะเป็นกับแกล้มก็ได้หรือกับข้าวก็ได้นะครับ รสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ แล้วก็หอมกระเทียมเจียว แล้วก็ใบมะกรูดทอดด้วยนะครับ เราทอดปลาดุกให้กรอบนะครับ แล้วก็มาคลุกกับน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะครับ โรยด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็ใบมะกรูดทอดนะครับ หอมแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ทานกับข้าวต้มก็ได้นะครับ ทานได้กันทั้งครอบครัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมส่วนผสมนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นปลาดุกหั่นชิ้นแช่แข็งนะครับ วันนี้เราซื้อที่แมคโครขนาด หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเป็นเกลือครึ่งช้อนโต๊ะ เราจะเอามาล้างปลาดุกนะครับ ต่อไปเป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะครับ แกะเปลือกใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราจะเอามาทำกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ เราจะเอามาทอดโรยหน้าตอนสุดท้ายนะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำเกลือมาขยำกับปลานะครับ เพื่อล้างคาวล้างเมือกที่มันติดอยู่กับปลาเนี่ยออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ประมาณ สองถึงสาม น้ำนะครับ ล้างจนน้ำเนี่ยใสเลยนะครับ จากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปทอดได้เลยครับ พอปลาแห้งแล้วนะครับ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาปลาลงไปทอดได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้าปลามันแห้งเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยน้ำมันมันจะไม่กระเด็นนะครับ แต่ถ้าน้ำมันมันยังกระเด็นอยู่นะครับ เวลาเพื่อนจะเข้าไปกลับปลาหรือจะไปทำอะไรนะครับ ให้เบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปกลับได้เลยครับ ปลาดุกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีไขมันติดอยู่นะครับ มันอาจจะทำให้มันกระเด็นได้นะครับ เพื่อนๆก็เบาไฟก่อนแล้วก็เข้าไปกลับนะครับ ไม่งั้นมันจะกระเด็นระเบิดได้นะครับ พอกลับด้านนะครับ เราก็ทอดต่อจนปลาเนี่ยสีเหลืองสวยแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราปิดไฟนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปทอดได้เลยครับ ทอดตอนที่น้ำมันยังร้อนๆนะครับ ทอดแป๊บเดียวนะครับ พอใบมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสีเราก็ตักขึ้นได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำกระเทียมเจียวนะครับ เราจะตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ พอละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าวันนี้เราใช้กระเทียมเยอะนิดนึงนะครับ เราจะเลยใช้น้ำมันประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็นำกระเทียมใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เจียวไปไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองกรอบแล้วนะครับ เราก็นำปลาดุกลงไปคลุกกับกระเทียมได้เลยครับ จากนั้นเราปรุงรสนะครับ ใส่น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาครับ เวลาใส่น้ำปลานะครับ เราจะราดไปที่กระทะรอบๆนะครับ เพื่อที่เวลามันโดนความร้อนแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็โรยด้วยใบมะกรูดทอดเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็คลุกอีกสักเล็กน้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูปลาดุกทอดกระเทียมนะครับ ทำง่ายมากๆเลยนะครับ ปลาดุกกรอบๆกลิ่นหอมๆนะครับ แล้วก็มีความหวานความเค็มนะครับ ทานเป็นของว่างก็ได้ ทานเป็นกับแกล้ม ทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ ทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆไม่ยากนะครับ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนี่ก็ชอบทานมากนะครับ เพราะว่ามันกรอบแล้วก็มันมีความ รสชาติเค็มๆหวานๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ